สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แอท เจ ดี สองห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวัน ครบจบในที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้น หรือเป็นรายการบอลสดสำหรับวันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ก็ฟุตบอลยังมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์นะครับ ผมเองก็จัดสรรมาให้ สาม คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลย ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่กระแสก่อนเลยนะครับเบิร์นลี่พบเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับจะเตะกันในเวลา สองทุ่มสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมา หก ครั้งหลังสุดนะครับจะเป็นลิเวอร์พูลที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอดนะครับเก็บชัยชนะได้อยู่เสมอ เจ้าบ้านเองเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสามนัดที่ผ่านมาแพ้สองชนะหนึ่งเสียสี่ได้หกนะครับแต่มีสถิติการเล่นเกมในบ้านค่อนข้างดีส่วนลิเวอร์พูลก็ผลงานดูดีตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องแล้วนะครับสามนัดในลีกที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดได้แปดเสียไปสี่นะครับเกมเยือนก็ค่อนข้างดูดีอีกด้วยวันนี้ครับไม่มีรายชื่อตัวเจ็บหรือติดแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทั้งสองฝั่งสำหรับคู่นี้ครับก็ไม่คิดมากแล้วกันเนาะเรามองเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับหรือผลงานตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งบวกกับกระแสกันมาแล้ววันนี้ครับเลือกลิเวอร์พูลผมคิดว่าไม่น่าผิดหวังครับชนะได้แน่ไปลุ้นประตูที่สองกันได้เลยคู่ที่สองนะครับเรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกนะครับแมนซิตี้พบเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่กระแสอีกหนึ่งคู่นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับเจอกันมาของคู่นี้ครับจัดได้ว่าเป็นฟุตบอลสูสีนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไม่ก็ออกไปในทิศทางเสมอเลยผลงานในตอนนี้ครับดูทรงๆด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันนะครับเจ้าบ้านเนี่ยชนะเสมอแพ้อย่างละเกมนะครับเสียสี่ได้สี่แต่มีเกมในบ้านค่อนข้างดีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับชนะหนึ่งครั้งนะครับแพ้ไปสองครั้งได้ห้าเสียสี่นะครับพูดถึงเรื่องความพร้อมในวันนี้ครับสำหรับทางด้านของซิตี้เนี่ยตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรต่างจากทางด้านของแมนยูนะครับที่ดูพร้อมกว่าเพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่นี้แม้กระแสนะครับจะยกให้ทางด้านของซิตี้เหนือกว่าจริงแต่ผมคิดว่าเจอแมนยูวันนี้ไม่ใช่งานง่ายสถิติก็บ่งบอกอยู่เพราะฉะนั้นครับหน้าช่องไม่ต้องคิดมากเลือกมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยผมเชื่อว่าเอาอยู่บุกไปวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ลาลีกานะครับบาร์เซโลนาพบเจอกับทางด้านของบาเลนเซียตีสองนะครับเจอกันมาของคู่นี้ก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่าที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอดนะครับบาร์ซ่าเนี่ยผลงานดูดีตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องนะครับแม้เกมลีกนัดที่แล้วเนี่ยจะเสมอกับทางด้านของราโยบาเยกาโนมาก็ตามแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าดูดีอยู่ส่วนทางด้านของบาเลนเซียนะครับผลงานเนี่ยยังดูทรงๆอยู่เลยนะครับสามนัดเนี่ยชนะเสมอแพ้อย่างละเกมนะครับรวมถึงสถิติการเล่นเกมเยือนก็ยังออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามองเรื่องความได้เปรียบนะครับศักยภาพของทีมนะครับตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งยังไงบาซ่าก็กินขาดนะครับแต่กระแสวันนี้ที่มาเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะครับบอกเลยว่าเป็นกระแส ที่ยังนึกแล้วนึกอีกนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนดี เอาทางออกที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับเลือกมองสกอร์สูงไว้ ผมว่าอุ่นใจกว่าคู่นี้เกมเปิดแน่นะครับรอชมกันได้เลยสามคู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีให้มองลิเวอร์พูลนะครับมองแมนยูแล้วก็มองสกอร์สูงบาร์เซโลนาถ้าเกิดสามทีมนี้ยังไม่มากพอนะครับแอดเจดีสองห้าเข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมได้ครอบครัวกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องทางผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ